Stand tall for a lifetime. You got more to give. Let all of your light shine.
ว้ายตกหลุมรัก ขอบคุณครับ เราสั่งเป็น ชาเขียวบลูเบอร์รี่มาแล้วนะทุกคนคือแบบ อยากลองชิมใช่ ไม่รู้มันจะอร่อยไหม อร่อยนะ ทุกคนจะบอกว่ามันหนักมากแบบเราถือไม่ไหวแล้ว อ๋อหนัก จะบอกว่าคนเยอะมากเลยทุกคน คนเยอะมากเราจะช่องไหนดี หกกล่อง 50ครับ โอเคครับ คนคือแบบมันน่าทานมาก อันนี้มันอาจจะ แบบไอ้พวกนี้มันน่าจะเละๆนิดนึงอะเพราะว่าเราขับรถมอเตอร์ไซค์มาใช่ป่ะแล้วทีนี้มันแบบ มันก็ตกหลุมบ้างเออนั่นแหละก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ทุกคนจะบอกว่า อร่อยมาก เราจะบอกว่าแบบมันอร่อยมากเพราะว่าเราเคยซื้อแล้วรอบหนึ่งวันนี้เราจะมากินอีกรอบ กลับมา ทุกคนเราจะมากินให้ดู อันนี้เป็นเค้กส้มทุกคน อร่อย Good morning ทุกคน วันนี้ เรามีเป็น จะต้องถ่ายคลิปเต้นกันกับเพื่อนๆอันนั้นนี่เราจะมาบอกต่อกันเถอะทุกคนตอนนี้เราได้มาซื้อน้ำแข็งใช่ป่ะแล้วทีนี้เราก็แบบเจอเพื่อนๆกันแล้วเพื่อนๆมาแล้ว กี่คนมาแล้วสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาตอนนี้มีอยู่3คนขาดอีกกี่คนเอ่ย ขาดตากล้องของเราอีกหนึ่งแล้วก็ อีกหนึ่ง member ใช่ไหม ใช่ จะบอกว่าร้อนมากเลยทุกคนแดดประเทศไทยหนาวหนาวเนาะ
พี่แบบตามสบาย
ทุกคนวันนี้เราจะเอ้ยใช่ตอนนี้เราก็กำลังจะไปถ่ายคลิปเต้นกันนะจ๊ะทุกคน ใช่เราอยู่กับเพื่อนๆของเรา มีคุณปิ่นโตน้ำเตยแล้วก็ มีคุณมิวมิวคุณกิ่งขนุนแล้วก็คุณเจส ใช่นะคะก็คือคนนี้ชิลสุดทุกคนคือแบบ อ้าว ว้าตกหลุมรัก มีมือเท่ากูไปแล้วมือแล้ว โอ้ my god ตกหลุมรักแล้วหนึ่ง ทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวกล่องข้าวใหญ่ของเรานะจ๊ะทุกคนต้นน้ำเปิดแน่
จ้า
แทนแทนนี่คือข้าวของเรานะจ๊ะ
เป็นกล่องข้าวที่มีมูลค่าที่สุดในโลก
ใช่ประมูลได้นะจ๊ะ
เริ่มต้นที่20,000
ใช่จ้ะ